อ่ะต่อเลยต่อเลย
อืมไม่คือพอมาถึงวันนี้เนี่ยนะคุณผู้ฟังคะกับเรื่องของสถานการณ์ทางด้านการเมืองเนี่ยเราก็ต้องรอติดตามกันในช่วงวันที่สามเนี่ยเอ่อทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่วันที่สามเลยเนาะวันที่สามที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะจะมีคำวินิจฉัยกันออกมาว่าจะรับไม่รับเรื่องที่ทางผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยส่งเข้ามาคือถ้าหากว่าไม่รับเนี่ยแน่นอนวันที่สี่เขาเตรียมเอาไว้พร้อมแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
เพราะว่าประธานเนี่ยคือประธานจะไม่อยู่ไงวันที่ห้าถึงวันที่สิบเนี่ย
อืม
ต้องไปประชุม สภาอาเซียนที่อินโดนีเซียไม่อยู่ยาวคือตอนแรกเนี่ยมีข่าวออกมาตั้งแต่ต้นแล้วนะว่าเนี่ยประธานจะไม่อยู่ทุกคนก็ตกใจเฮ้ย
อ๋อ เออ
แล้วจะประชุมเลือกนายกกันได้ยังไงเนี่ย
ให้รองประธานเป็นอะโอ้โห
เออก็เลยเป็นที่มานี่ไงที่แบบรีบนัดเลยอ่ะเออรีบนัดเนี่ยให้ประชุมกันวันที่สี่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าที่ประชุมรัฐสภาไอ้ที่ประชุมของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาไม่รับเรื่องนะโอ้โหวันที่สี่ประชุมทันทีเลยโหวตเลือกนายกเลยในขณะที่ถ้าเกิดว่ารับเนี่ยก็ต้องรอดูอีกว่าจะมีคำสั่งให้ชะลอการตั้งนายกออกไปหรือเปล่าถ้านั่น
รีบ อ๋อ อ่า อืม อ่า อ่า
ถ้าเกิดว่ามีคำสั่งชะลอปุ๊บเนี่ยโหยาวแน่
ยาวเลยอะไรก็เปลี่ยนได้นะถ้ายาวเนี่ย
เออเออแต่ว่าหลายคนก็ยังคาดการณ์เอาไว้ว่าไม่น่าจะรับอะไรอย่างเงี้ยเพราะก็อย่างที่บรรดานักกฎหมายเนี่ยเขาบอกเอาไว้ว่าคืออำนาจอำนาจไหนมันก็เป็นอำนาจไหนอำนาจตุลาการนิติบัญญัติมันจะไม่แทรกแซงเออไม่แทรกแซงไม่ก้าวก่ายกันอยู่แล้ว
<laughs> อืม ใช่ไม่ก้าวก่ายกันอ่า
ก็เป็นแต่ละอำนาจเพราะว่าทางในส่วนของสภาเองเขาก็มีมติกันออกมาชัดเจนแล้วอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
เออเพราะนั้นเนี่ยวันนั้นก็ต้องรอดูคือหลายคนก็ยังมองไม่ออกนะว่าพรรคเพื่อไทยเขาจะตัดสินใจยังไง
อืม อืม
แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยตอนนี้เขานัดหมายกันเอาไว้แล้ว
ค่ะ
นัดหมายกันไว้ว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะคะเขาจะมีการนัดพูดคุยกันแปดพรรค
อืม
แล้วก็จะแจ้งให้ที่ประชุมได้รับทราบถึงผลการหารือกับบรรดาพรรคการเมืองต่างๆกับสว ว่าผลการพูดคุยออกมาเป็นยังไงก็คือเขาไม่เอาก้าวไกล อันนี้เป็น
อืม ใช่
เป็นเป็นบทสรุปที่เขาจะรายงานในที่ประชุมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของก้าวไกลแล้วว่าก้าวไกลจะว่ายังไง
อ่า อืม
เพราะนั้นก็ต้องรอดูในที่ประชุมก่อนในที่ประชุมของแปดพรรคว่าก้าวไกลจะตัดสินใจยังไง
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็รอดูว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย อ่ะแน่นอนว่าต้องส่งชื่อใครคนใดคนหนึ่งซึ่งก็คาดหมายกันไว้ว่าน่าจะเป็นชื่อของคุณเศรษฐาแหละ
อืม
และทีนี้ชื่อของคุณเศรษฐาเนี่ยจะออกมาในรูปแบบของแปดพรรคที่ยังคงแปดพรรคอยู่หรือเปล่าหรือว่าจะสลับขั้วเลย
อืม ใช่ เออ
อันนี้หลายคนจ้องกันอยู่เลยอะว่าวันที่สี่เนี่ยมันจะออกมาในรูปแบบไหนคือยังเดาใจเพื่อไทยไม่ออก
อืม
เหมือนเพื่อไทยเขาก็รอผลของการหารือแปดพรรคอะ
ค่ะ
ว่าจะมีบทสรุปยังไงว่าก้าวไกลเนี่ยจะยอมเฟดตัวเองออกไหม
เออ แล้วถ้าถ้าไปโยงกับการที่มีข่าวว่าคุณธนาธรไปคุยกับคุณทักษิณ
อืม อืม
แล้วถ้ายอมถอยจริงๆนี่ โอ้โหนะ
อืม
ก็ไม่รู้บริหารจัดการภายในกันยังไงนะ
อืม
แต่ละของพรรคก้าวไกลเองอะเนาะ ที่ก็เริ่มมีเสียงขัดแย้งอะไรกันเองอยู่บ้างแล้วนะถ้าเป็นไปตามนั้นแต่จะให้เหตุผลก็ต้องรอฟังเหตุผลของก้าวไกลแหละ
อืม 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 แล้วต้องรอฟังเหตุผลของเพื่อไทยด้วยเออที่จะเฟดออกจากเนี่ยพรรคก้าวไกลเนี่ยคือหลายคนมองเลยนะว่าเฮ้ย
อืม ด้วยใช่
ไอ้บทที่เขาจะถีบตัวเองออกมาเนี่ยนะ
อืม
มันจะเป็นแบบบทโหดตบจูบ หรือว่าจะเป็นบทแบบนิ่มนวลซอฟอะไรอย่างเงี้ยกำลังรอดูอยู่ไงว่าแบบ
อืม
เขาจะใช้เหตุผลอะไรอ่ะคือตอนนี้หลายคนรอรอดูบทเนี้ยเพราะยังไงเนี่ยทุกคนก็เดาออกแหละว่าบทสรุปเหมือนเราดูละครอ่ะเราก็รู้เลยว่าเฮ้ยเขาแยกทางกันแน่ๆ
อืม ค่ะ ใช่
แต่เขาจะใช้เหตุผลอะไรในการแยกทางและการแยกทางเนี่ยนะมันจะตบตีกันมันจะปั่นป่วนไหมอ่ะ
อืม ใช่แล้วแล้วที่น่าน่าสังเกตอีกอันหนึ่งคือถ้ากรณีว่าก้าวไกลยอมถอยเนี่ยแล้วสูตรตั้งรัฐบาลเนี่ยที่บอกว่าจะไม่เอาพรรคสองลุงแต่แต่ทางก้าวไกลเขาจะโหวตนายกให้อยู่แล้วเนี่ย
อืม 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 อืม
อันนี้มันก็มันก็ขึ้นอยู่กับดีลด้วยนะ
มัน ว่าไปเนี่ยมันมันเป็นไปได้ยากนะมันไม่มีทางเป็นไปได้เลยอ่ะที่คนมันจะเดาแบบแบบนั้นอ่ะ
อืม ใช่ เพราะเพราะ ใช่เพราะว่าเพราะว่าถ้าอ่ะก้าวไกลโหวตให้แล้วตอนเป็นรัฐบาลอ่ะนึกถึงตอนเขาเป็นรัฐบาลเนี่ยเสียงเขาก็จะไม่พอเนี่ยจะไปดูดทีหลังมันก็ลำบากอะต้องร้อย
อืม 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 อืมมันเป็นไปไม่ได้ไง
ร้อยกว่าเสียง อืม
เออแล้วอย่างกรณีของคุณธนาธรเองนะที่บอกว่าเออมีดีลไปพูดคุยกันกับคุณทักษิณเนี่ย
อ่า
คือก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับหลายคนเนี่ยตกอกตกใจช็อกเหมือนกันนะแล้วก็คิดไม่ถึงคือหลายคนเนี่ยที่เป็นแฟนคลับเนี่ยของทางพรรคก้าวไกลเองแล้วก็อนาคตใหม่เนี่ยคือเขามองเหมือนกับว่าเฮ้ยแบบมันเป็นพรรคการเมืองซึ่งแตกต่างไปจากพรรคการเมืองอื่นไงแต่ว่าไปมาเป็นไงอะ
อืมอืม ค่ะ
มันก็ไม่ได้แตกต่างกันหรอกความเป็นพรรคการเมืองอะถึงที่สุดแล้วคือคุณก็ต้องดิวคือคุณก็ต้องมีเงื่อนไขในการที่จะอยู่ร่วมรัฐบาลให้ได้
อ่า ใช่
ถึงขนาดที่ว่าคุณธนาธรเองอะบินไปหาคุณทักษิณคือตอนนี้ยังไม่มีการออกมาปฏิเสธจากคุณธนาธรเพราะฉะนั้นหลายคนก็มองว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นจริงอยู่แล้ว
ค่ะ
เพียงแต่ว่าคุณธนาธรไม่กล้าที่จะออกมาพูดหรือว่าแต่ในพรรคเนี่ยไม่กล้าออกมาพูดเพราะว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่แรงมาก
ใช่
คือถ้าเกิดออกมายอมรับอ้าวโดนยุบทั้งพรรคเลยนะ
เออ
เออเพราะว่าเป็นคนนอกเข้ามาครอบงำพรรคอ่ะ
อืม
เขาก็โดนอยู่แล้วแล้วใครจะออกมาพูดไงเพราะว่ามีอย่างนักวิชาการใช่ไหม
ค่ะ
เออคุณสุชาติสวัสดิ์ศรีแล้วก็มีนักวิชาการน่ะคนดังที่ออกมาบอกว่าเฮ้ยคุณธนาธรคุณต้องออกมาชี้แจงนะพวกบรรดาแฟนคลับเขาเข้าไปด่าเลยเฮ้ยใครก็จะชี้แจง
อืม อืม
ชี้แจงเขาก็โดนยุบพรรคสิเออไม่นั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
<laughs> เออ อ๋อ เออ
เพราะนั้นคุณธนาธรเองก็ใช้วิธีเงียบแล้วก็ใช้วิธีที่ไปปรากฏตัวเพื่อจะสยบข่าวแค่นั้นจบตัด
อืม ค่ะ อืม
อืม
โอ้
แต่ว่าก็ทำให้หลายคนได้มองไงว่าเฮ้ยที่คุณจะมานั่งเพ้อบอกว่าพรรคการเมืองนึงเนี่ยโอ้โหมันจะแตกต่างเป็นพรรคอุดมการณ์ไม่มีเรื่องของการดิวไหม มันเป็นไปไม่ได้อ่ะ
การเมืองคือการเจรจาต่อรองผลประโยชน์ผลประโยชน์มันไม่อาจจะไม่ได้หมายถึงเรื่องอ่าเงินทองหรืออะไรแต่คือสิ่งที่จะได้อ่ะเออ
เออ อืม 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 และตามรายงานเนี่ยก็ระบุมาอย่างต่อเนื่องเลยนะว่าหลังจากที่พรรคก้าวไกลเนี่ยชนะการเลือกตั้งมาเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยคนที่ดิวตลอดเวลาก็คือคุณธนาธรนี่แหละ
อืม
ที่โทรศัพท์ไปดิวกับคนนู้นคนนี้อ่ะ
ค่ะแล้วก็จนทำให้เนี่ยแหละเป็นเหตุผลหนึ่งที่เขาบอกว่าเคยทำให้คนในพรรคเชื่อว่าทำไมสวจะโหวตให้
อืม อืม
ตอนแรกหมายถึงว่าจะโหวตให้คุณพิธา
อืม
เขาบอกว่าเนี่ยเป็นพ่อคนสำคัญของพรรคเนี่ยเขาไปเจรจาให้เองเลย
อืม อืม อืมอืม
ก็คือน่าจะโดนให้ความหวังที่ไม่จริงมาก็เลยทำให้ในพรรคอะเชื่อว่าจะได้รับการโหวตจากจากจะมีเสียงสวหกสิบกว่าเสียงอะไรเงี้ย
อืม อ่า ก็มีหัวหน้าพรรคการเมืองบางพรรคเนี่ย
อืม
คือบอกเลยอ่ะแล้วยื่นโทรศัพท์ให้ดูเลยอ่ะ
อ่า
ว่าเนี่ย คนเนี้ยโทรมา
call มาอ่า
เออ
อ่า
คือโทรมาเพื่อดิวในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือบุคคลคนเนี้ย
ค่ะ
อันนี้ตามรายงานนะ
อ่า
อืม <laughs> รีบขีดเส้นใต้ไปก่อนนะ
รีบบอก
<laughs> ว่าเนี่ย
ไม่อยากเข้าไปเกี่ยวข้อง
เออว่าเนี่ยคือเขาแบบดิวเลย ว่าแบบเออให้มาร่วมรัฐบาลด้วยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อืม
คือจะบอกว่าเออเขาเป็นผู้ที่มีบทบาทเนี่ย เพราะนั้นก็ไม่ได้ต่างกันเนาะพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลไม่ได้ต่างกันเลย
อืม ก็ต้องมีผู้มีบารมีนอกพรรคหรืออาจจะเรียกว่าเป็นผู้นำจิตวิญญาณอ่า
อืม อืม เออมีอีกแล้วผู้นำจิตวิญญาณ
ใช่ผู้นำจิต
พรรคเพื่อไทยมีผู้นำจิตวิญญาณพรรคก้าวไกลก็มีผู้นำจิตวิญญาณ แต่ว่าไปอ่ะคือเขายิ่งกว่าเป็นผู้นำจิตวิญญาณนะก็เป็นเจ้าของพรรคกันเหมือนกับคุณทักษิณนะ
<laughs> เหมือนเหมือนฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ยพรรครวมไทยสร้างชาติก็มีพลเอกประยุทธ์เป็นเหมือนผู้นำจิตวิญญาณ
เออ อืม
<laughs> ต่างคนต่างมีนะฮะ
แต่มันคนละสไตล์ไง
ใช่แต่คนละแนวคนละแนวอ่า
<laughs> เออ เออ
นั่นแหละ โอ้โหนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้วันนี้รอรอคุณอุ้งอิงก่อนเลย
ใช่
อย่าลืมเข้าไปดูใน
อืม
ไอ จี ล่ะ เอ้ยไม่ใช่ใน ไอ จี Story อ่ะ
อืม นี่ปรากฏว่าคุณนุ้งอิงเข้ามาตอบใน
<laughs> แล้ว
ในโพสต์ของคุณชูวิทย์แล้วว่าเพอเจอร์
โอ้โห
นี่
เหรอ
นี่
โอ้โห
เข้ามาตอบแล้วในโพสต์ของคุณชูวิทย์นะคะว่าเพอเจอร์ นั่นหมายความว่าคุณทักษิณยังคงอยู่ในกำหนดการเดิมวันที่สิบสิงหาเดินทางกลับแน่
อันนั้นเป็นตัวจริงใช่ไหมเข้ามาตอบอ่ะ
เออ ก็นี่ Facebook อิงชินวัตรอ่ะ
อ๋อ
เออ
อ๋อ แสดงว่าเขาแคปหน้าจอมาใช่ไหม
อืม
เออ เมื่อก่อนเล็กก็ไม่ เมื่อก่อนเล็กตามแต่ ไอ จี อุ้งอิงนะ แต่ว่าไม่ได้ตาม
อืม
Facebook
เออ ไม่ได้ตาม Facebook เหมือนกันตามแต่ ไอ จีคือส่วนใหญ่เขาเคลื่อนไหวใน
แต่
ไอ จี มากกว่าไงเนาะ
ใช่แต่แต่อย่างตอนที่โพสต์คุณพ่อกลับเนี่ยเขาโพสต์ยาวคือใน
อืม
Facebook เพราะมันยาวไงแต่ในไอ
อ่าอ่า
จี เนี่ยไม่ได้อืม
อืม แต่เขาก็ลงนะใน ไอ จี อ่ะ แต่เขาคงลงใน Facebook ก่อันอ่าอืม
เออใช่แต่ลงส้นๆ อืม
อ่ะ สรุปคุณอิงตอบแล้วนะ เคลื่อนไหวแล้วนะ
ค่ะ อืม
เพอเจอ สั้นๆสั้นๆ
<laughs>
จบตัดเลยงานนี้
เออ อ่ะ เป็นอันว่าบรรดาเอฟซี
<laughs> อ่ะ
เสื้อแดงก็
เตรียมตัวมารับได้
รอเหมือนเดิม อ่ะ รอตามเดิมนี่
<laughs> แล้วเราก็รอดูด้วยว่าตกลงแล้วเนี่ย คือคุณทักษิณเนี่ยจะเข้าคุกหรือเปล่า หรือว่า
เออ
จะกลับมาอะไรนะ มีหน้าที่เป็นคุณตารอส่งหลานไปโรงเรียนรอรับหลานกลับบ้านอะไรเงี้ย
คือ ใช่ คือยังเชื่อว่าก็คงจะต้องมีสักระยะหนึ่งอะที่อยู่ในเรือนจำ
อืม
แต่ว่าก็อาจจะเร็วกว่าที่พวกเราคาด
อืม อืม
อาจจะมีเรื่องข้อกฎหมาย มีช่องโหว่ มีอะไรหลายๆอย่างนะที่นั่นแหละแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยอย่างเรื่องของการกลับของคุณทักษิณเนี่ย
อืม อืม
ล่าสุดทางกองทัพอากาศเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ยืนยันเขาบอกว่าเขาก็ยังไม่ได้รับการประสานเลยนะว่า
เอ อบนหกอะเหรอ
จะจะใช้บนหกแต่
เออเนี่ยข่าวออกไปหมดแล้วว่าแบบบนหก
ใช่แต่แต่ทางแต่ทางอ่าทหารที่เขาสสายเพื่อไทยเนี่ยเขาบอกว่าจะมาลงฝูง
อืม อืม
เอ็ม เจ็ด นี่แหละ
อืม
เพราะว่าเขามองคือหนึ่งเขาไม่อยากเอาไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของทหารกองทัพอะไรแต่จริงๆมันเป็นคือคุณทักษิณมาในฐานะของคล้ายๆนักโทษหนีคดีอ่ะคือไปใช้พื้นที่บนหกเนี่ยมันก็ไม่ได้ไม่ได้กระทบอะไรกองทัพเท่าไหร่หรอกแต่ว่าอันเนี้ยมันมีแผนว่าจะไปลงฝูง
อืมอืม อืมอืม อ่า
เอ็ม เจ็ด แล้วถ้าเราถ้าใครที่เคยผ่านทางเข้าฝูง
อืม
เอ็ม เจ็ด เนี่ยคือเขาจะนึกถึงคนที่มาด้วยพี่เดนก็คือ
อืม
โอเคในฝูง เอ็ม เจ็ด เนี่ยเขาจะไม่ได้ให้สื่อเข้าเพราะว่าพื้นที่เล็กมากแล้วก็เป็นเป็นส่วนของทางทางทางเอทางเอกชนใช่ไหมแต่เขาจะมีตัวแทนแต่ว่าเมื่อคุณขบวนรถคุณทักษิณเนี่ยออกจากประตูของ
อืม อืม อืม
เอ็ม เจ็ด อ่ะ
อืม
แล้วมันจะผ่านปั๊มปตทคือระยะทางไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งกิโลอ่ะก็จะถึงอ่าถนนวิภาวดีซึ่งตรงนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าจะเป็นบริเวณที่เปิดให้สื่อและ
อืม
เอฟ ซี มารอแต่อันนี้ก็รอดูใจคุณทักษิณว่าจะกดกระจก
อืม
<laughs> ลงโบกมือไหมเออถ้าถ้าท่านกลัวในเรื่องการรปภ
อืม ไม่แต่ว่าว่าไปเนี่ยคือมันลำบากเนาะเพราะว่าถ้าเป็นบนหกไงมันจะเข้าพื้นที่ลำบากอะถ้าคุณไม่มีบัตรอะ
เออ อืม ใช่ ใช่เออ
เขาไม่ให้เข้าเลยเนาะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าถ้าถ้าคุณทักษิณคิดว่าอยากอยากเหมือนอ่ะพบเจอ
เออ
เอฟ ซีสักหน่อยเนี่ยมันจะมีระยะแค่นี้เอง
อ่า อืม
แค่ แค่ตรงนู้นไม่ถึงสักแปดร้อยเมตรมั้งเออแปดร้อยเมตรอ่ะซึ่งโอ้โห
มันจะเข้าไปด้านไหนอะ
ตรงปั๊มปตทวิภาวดีไงพี่ก่อนถึงเจ๊เล้งอ่ะ
เอออ๋อก็คือตอนออกมาแล้วใช่ไหม
เออตอนออกตอนออกตอนออกอันนี้ที่เบื้องต้นที่เขาเล่ามานะว่ามันเป็นคือแผนเนี่ยมันอาจจะมีหลายแผนก็ได้แต่แผนหนึ่งที่เขาเล่าเนี่ยก็คือใช้ฝูง
เออเออนึกออกแล้ว อืมอืม อืม อืม
เอ็ม เจ็ด เพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยมาเครื่องส่วนตัวนะแล้วก็มาลงปุ๊บแล้วก็พิธีการพวกเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่อะไรเนี่ยก็จะมาที่นี่เลยแล้วก็จะอยู่ในการควบคุมของเจ้าหน้าที่แล้วออกจากประตู
อืม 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 อืม
เอ็ม เจ็ด แต่ว่าใน
อ๋อก็คือออกจากด้านข้างตรงนั้นน่ะเหรออ๋ออ๋อนึกออกแล้วอืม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 
ใช่นั่นแหละที่ คือหัวสนามบินเลยอ่ะนิดเดียวอ่ะก็คือระยะ
เออเออคือก่อนเข้าสนามกอล์ฟอ่ะ
ใช่นั่นแหละแต่ว่ามันจะเร็วมันจะสั้นเพราะว่าอันนี้มันอยู่ก่อนเข้าทางเข้าของกองทัพอากาศที่มันที่จะมีสอหออ่ะเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะเลยปั๊มปตทนิดเดียวเองเข้าไปฝูงเอ็ม
อ่าเออเออ อืมอืม อืมอ๋อเออเออเออ อืมอืม
เจ็ด ประตูมันจะอยู่ตรงนี้ปุ๊บ
อืม
แล้วมันก็จะมีระยะทางแค่ไม่กี่นั่นแหละแปดร้อยเมตรแค่นั้นนะมั้งเออก็มาถึงถนนวิภาวดีซึ่งตรงนั้นเนี่ยเขาบอกว่าจะให้เป็นจุดที่สื่อแล้วก็อ่า
อืม อืม
เอฟ ซี มารอแล้วก็เชื่อได้ว่าคุณทักษิณน่ะก็คงจะกดกระจกแล้วก็โบกมือเป็นภาพ
อืม อืม อืม
นั่นแหละแล้วก็จะมีภาพข้างในซึ่งมามาแจกอีกครั้งหนึ่ง
อืม คือถ้าเกิดว่ามางวดเนี่ยมันจะไม่เหมือนงวดก่อนเนาะคืองวดก่อนเนี่ยคือยังได้ภาพแต่งวดเนี้ยท่าทางอ่ะคือต้องแบบ
เออ ใช่เพราะ
ต้องใช้กล้องแบบซูมเอาอ่ะ
ใช่เพราะว่าเป็นไอ้นี่ไงใช่ไหมเพราะว่ามาครั้งนี้ไม่เป็นเหมือนนักโทษอ่ะผู้หนีคดีอ่ะเบื้องต้นนะจะเป็นแบบนั้นอยู่เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการรัดกุมอะไรพอสมควร
อืมอืม อืม อืม
เออแต่ว่าเนื่องจากว่าคุณทักษิณเองก็คงจะแบบสัญญากับพี่น้องประชาชนไว้เยอะแล้วว่าอ่ะนะวันมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
แต่ว่าคุณทักษิณจะได้เดินกลับเท่ๆเหมือนที่
อืม
<laughs> คงไม่แบบนั้น
ถึงเชื่อไงว่าหลายคนเนี่ยต้องไปรอต้องไปรอคุณทักษิณที่ฮ่องกงแน่ๆเพราะว่ามันจะสะดวกที่สุด
เออไปส่งอ่ะ ใช่ก็คือไปส่งไปส่งส่งตอนขึ้นขึ้นเครื่องมาลงประเทศไทย
อืม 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 อืม
เออนะเพราะฉะนั้นก็นะไว้รอดูตรงนั้นคงชุลมุนน่าดูนะแต่ถ้าเป็นบนหกก็
อืม อืม
ก็สบายไปอีกแบบหนึ่งเข้าไม่ได้
อืมอืม
<laughs> ไปรอนู่นเลยอ่ะกองปราบสารเสริญอะไรนู่นเลยอ่ะที่เขากำหนดกันไว้อ่ะ
อืม ก็บอกว่าต้องไปที่นั่นก่อน
ไปไหนนะปป
สอนอดอนเมือง
อ๋อไปอ๋อไปเจ้าของพื้นที่อ๋อที่เข้าอ๋อโห
เออต้องไปที่สอนอที่ผบตรอันนี้คือตามผบตรบอกนะต้องไปที่เราคิดดูดีสอนอดอนเมืองอ่ะ
เออเออโอ้โห ยิ่งเล็กๆอยู่ด้วยแต่ว่ามันจะเป็นถนนเส้นในอู้ก็รถติดกระหน่ำล่ะ
เออ เออ ใช่ไป วันที่สิบเดี๋ยวก่อนวันที่สิบมันวันไหนพฤหัส
โอ้ โอ้ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
โอ้ยนักข่าวก็ถ้าสมมุติว่าเข้าตรงนี้ไม่ได้ก็ต้องไปรอสอนอเนาะโอ้โห
อืม สอนอดอนเมืองจากสอนอดอนเมืองเสร็จปุ๊บก็มาที่นี่แหละไอ้ที่
ปปสอะไรเนี่ยที่บอกอืม
เออ ก็คือสโมสรตำรวจอะข้างในอะ
อ๋อโรงเรียนพลตำรวจ
เออคือเมื่อก่อนมันก็จะเป็นที่นั่นอยู่แล้วไงพวก
ใช่พวกนักโทษพวกจับเออ
เออพวกนักโทษระดับระดับชาติอะ
เออเออใช
อืมเขาจะเป็นที่เก็บอยู่แล้วตรงนั้นอะอืม
่ เออนะอ่าเพราะฉะนั้นรอดูแล้วกัน แต่เราคงได้เห็นภาพอยู่แล้วล่ะ
อืม
เพราะยังไงข้างในเขาก็จะมีเหมือนภาพแจกนะ
อืม
แต่ว่าข้างนอกเนี่ยนักข่าวจะอยู่ทุกจุด
อืม
เพราะว่าวันนั้นเนี่ยตอนนี้เขาก็แต่ละทีมแต่ละสื่อเนี่ยโดยเฉพาะพวกทีวีเนี่ยเขาก็วางกันแล้วไอ้นี่ไปอยู่จุดนี้นี่ไปอยู่จุดนี้
อืม อืม อืม
วันนั้นไม่ต้องทำอะไรกันอ่ะ
อืม
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าคนรู้ทางเนี่ยนะโอ้โห
คุณทักษิณอย่างเดียว
มันเข้าได้หลายทางนะ
อืม ใช่ไง
ถ้าซิกแซกเข้าไปด้านหลังอะ
เออ
เพราะมันเข้าได้เยอะมาก สำหรับที่เนี่ยคือรู้เนี่ยเพราะว่าสมัยตอนช่วงคุณยิ่งลักษณ์ไง
อืม แล้ว
เอ่อตอนช่วงน้ำช่วงน้ำท่วมหรือช่วงอะไรอ่ะ
เออ เออ
มีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะไม่ใช่ช่วงน้ำท่วมสิช่วงช่วงปฏิวัติละมั้ง
อ่า
หรืออะไรวะเดี๋ยวก่อน
อ่า
ที่เข้าไปใช้ศูนย์ในตรงนั้นน่ะที่ใช้ปปสอ่ะนั่นคือช่วงอะไรนะจำไม่ได้ละ
บอกที่ไอ้ตรงดินแดงเหรอหรือที่ไหน
ไม่ไม่ไม่ที่สโมสรนี่แหละที่ปปสอ่ะ
อ๋อ สโมสรตำรวจ
เออเนี่ยเข้าไปอยู่เข้าไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นพักใหญ่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อใช่ใช่มันจะมี
มันจะมีทางเข้าทางออกเยอะมากแล้วมันไปทะลุได้หลายทางมาก
ใช่เพราะมันเคยมีภาพหลุดมาที่ตอนนั้นเนี่ยเขาเอาเสื้อแดงหรืออะไรไปไปไปขังไป
อืม
คุมตัวที่นั่นอยู่พอสมควรเออเคยมีหรือแม้แต่ฝูง
อืม อืม
เอ็ม เจ็ด เนี่ยนะเล็กว่าถ้า
อืม
ถ้าบางสื่อเนี่ย
อืม
ลงทุนนะก็ไปดอนเมืองคือเช็คอินเลยคือเหมือนกับว่าเช็คเวลาแล้วถ้าเกิดถ้ากรณีรู้ว่าคุณทักษิณจะมากี่โมงไปดูว่า
อืม อืม
flight ไหนเพื่อที่เราจะได้เข้าไปข้างในได้แล้วมันจะมีกระจกอ่ะใช่ไหมคือที่ที่เราจะเห็นว่าเครื่องจอดจอดอยู่อ่ะมันจะมีมุมหนึ่งที่มันจะเห็นเครื่อง
อืม อืม ไม่แต่ว่าถ้าเกิดว่ามาลงอย่างที่เล็กว่าเนี่ยนะ
ลง เออ
มันจะอยู่ไอ้ตรงนั้นไงหลังจากอะไรเขาเรียกอะอะไรอะไอ้พวกของอะ
อ๋อคาโก้
เออคาโก้
ใช่ใช่
มันจะอยู่หลังจากคาโก้อะ
เออแต่ว่ามันจะเห็นตอนแค่ touch down ไอ
อืม
เครื่องเครื่อง landing เออ
แลนอืมอืมอืม
ซึ่งมันก็จะแหมนะ
อืม
โอ้โหนี่คนที่ลำบากคือสื่อเนี่ยแหละ <laughs> ที่แล้วทำยังไง
ว่าไปอ่ะไปเล่นกอล์ฟอ่ะดีสุดภาพสวยเลย
เออ เออใช่โอ้จริงมันยังมีสนามกอล์ฟอ่าการตลาดอยู่กลางสนามบิน
<laughs> อ่า นั่นแหละเออนั่นแหละได้ภาพสวยสุด
นี่คือ
<laughs> ชี้ช่อง
คืออะไรป่ะสนามสนามกอล์ฟนี่บอกว่ากูไม่อยากเป็นข่าวเลยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนอีกเพราะ
ปิดสนามแน่เลย เอาว่ะปิดสนามกอล์ฟแน่เลยวันนั้นน่ะ
ใช่ต้องปิดเพราะว่าอะไรป่ะคือจริงๆอ่ะสนามกอล์ฟเนี้ยเขาก็เคยโดนมาแล้วว่ามันผิดหลัก
อืม
ไอ เค โอ
อืม
เออว่าคุณมีสนามกอล์ฟกลางสนามบินไม่ได้แต่ว่าตอนนี้ก็ยังก็ยังมีเปิดอยู่นะ
เออ เออเออ
ก็ยังว่าเวลาเราขึ้นเครื่องเราก็ยังเห็นตีกอล์ฟกันอยู่คือพอมันเงียบไงก็เลยก็ยังมีถือว่าเป็นน่าจะเป็นที่เดียวในโลก
เออเออเออ อืม
หรือมีเขมรด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะที่มีสนามกอล์ฟอยู่กลาง
เออ
ลานบินเลยคือเขาก็อ้างว่าเมื่อก่อนฉันเป็นกองทัพอากาศของฉันนี่ไม่ได้เกี่ยวกับดอนเมืองคุณมาตั้งทีหลังสนามบินดอนเมืองเพราะฉะนั้นฉันมีสนามกอล์ฟของฉัน
อืม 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 อืม
เออนะอะไรนี่
แต่มันก็เป็นสนามกอล์ฟที่แบบไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มากอะเนาะเล็กๆอืม
มันเล็กๆกี่กี่หลุมก็ไม่รู้นะ
โดยที่ที่มันจำกัดไง
ใช่ก็คือเหมือนเหมือนจะได้กอล์ฟแล้วก็อะไรอย่างนี้มากกว่านะฮะแต่ว่าน่าแหละนะฮะก็ถือว่าเป็น
อืม อืม อืม
แห่งเดียวในโลก ถ้าใช่นะอันนี้ไม่รู้ว่าแห่งเดียวหรือเปล่า
อ่านี่มีคนถามเข้ามาอย่างคุณคุณโจ้ใช่ไหมคุณโจ้บอกแล้วคุณยิ่งลักษณ์ล่ะ
เออ
คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยคือเหมือนกับคุณทักษิณน่ะมา
มา
มากลุยทางไว้ก่อน
มาชิมลางก่อน
มากลุยทางให้แล้วเดี๋ยวคุณยิ่งลักษณ์คือถ้าเกิดว่าเอ้ยกลับมาแล้วไม่ต้องติดคุกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> หรือติดหรือติดนิดหน่อยอะไรเงี้ย
คุณยิ่งลักษณ์ก็จะได้ตามมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพราะว่าคุณยิ่งลักษณ์เองก็มีคดีอยู่เหมือนกัน
เพราะว่า ใช่
เป็นนักโทษหนีคดีเหมือนกันห้าปีคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย
ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเขาโทรโทรมาคุยกับนักข่าวรุ่นใหญ่เขาก็ยืนยันว่าเขายังไม่ได้กลับนะคะคือคือมีคนถามไปมั้งแล้วเขาก็บอกว่าเขายังไม่ได้กลับก็คือรอรอเหมือนก็เนี่ยแหละ
อืม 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 แน่บอกแล้วกลุยทางให้คุณทักษิณกลุยทางก่อน
รอต้องรอก่อน
จะกลับมาผีผลามไม่ได้แต่ว่าก็น่าเห็นใจนะ
เออ อืม
คือคุณยิ่งลักษณ์ก็ต้องอยู่คนเดียวถ้าเกิดว่าพี่ชายได้กลับมาจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ต้องอยู่คนเดียวอ่ะอืม
ใช่อยู่คนเดียวไปก่อนนะแล้วก็
แต่ว่าลูกชายคงไปอยู่เป็นเพื่อนมั้ง
เออ
อืม
นั่นแหละนะก็ก็คือก็ก็ต้องมาดูคุณทักษิณก่อนว่าเป็นไปตามที่คาดหรือเปล่าถ้าอ่ะนะในขั้นตอนของกฎหมายสามารถอะไรได้แล้วก็ติดคุกสักไม่นานแล้วก็ไม่ใช่คุกด้วยอาจจะเป็นพื้นที่พิเศษอ่ะก็
อืม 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 อืม
ต่อไปก็คือคิว
แต่ว่าก็ยังไม่เคยเห็นนะ คุกผู้หญิงอ่ะที่จะมีพื้นที่พิเศษให้อะมันไม่มีไง
ก็โรงพยาบาลมีไหมเหมือนเดิม
โรง โรงพยาบาลต้องมาเข้าโรงพยาบาลราชทัณฑ์เลยต้องมาเข้าโรงพยาบาลของผู้หญิงไม่มีจำได้ไหมที่มันมีอะไรนะไอ้กรณีอะไรไซยาไนด์อ่ะตอนที่เขา
อ๋อผู้ชายเหรอ อ๋อ อืม อ๋อแอมมาเหรอ
เออตกเลือดหรืออะไรสักอย่างอ่ะแล้วมีปัญหาเขาต้องพามาเข้าที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์
อืม
ที่ผู้หญิงไม่มีทัณฑสถานหญิงกลางไม่มี
อ๋อ เออ
อืมเพราะนั้นเนี่ยคือในเคสของคุณยิ่งลักษณ์อาจจะลำบากกว่าคุณทักษิณ
เออ
อ่าถ้าอย่างเคสคุณทักษิณเนี่ยยังมีโรงพยาบาลเป็นที่พักใจ
เอา เออเอาหนักแหมคุณยิ่งลักษณ์ตอนนั้นจำได้ไหมก่อนที่จะออกช่องทางธรรมชาติไปอ่ะบอกว่าดิฉันพร้อมติดคุกอ่ะที่ตอนบอกว่าทุกคนบอกนึกว่าจะเหมือนอะไรนะองซานซูจีแต่องซานซูจีเขาไม่ติดคุกเขาอยู่
<laughs> อืม อืม เออ <laughs> เออ พูดคำไหนคำนั้นไม่เลย
เออเขาอยู่เขาอยู่อยู่ในบ้าน
ก็ไม่ต้องอะไรขนาดแฟนคลับเองยังงงเลยอ่ะก็เพราะว่า
เออ
คุณยิ่งลักษณ์เองอ่ะเหมือนกับให้คำมั่นสัญญาไว้แล้วว่ายังไงเนี่ยไม่หนีแน่
ใช่เออก็ขนาดว่าทีมงานเองอ่ะวันนั้นอ่ะที่นักข่าวรอว่าเขาจะไปที่ศาลใช่ไหมพวกทีมอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมทุกคนโดนหลอกหมด
ใช่ทุกคนโดนหลอกหมดแบบเฮ้ยเอาจริงเหรอ
เพราะมันต้องเป็นความลับสุดยอดถ้าไม่งั้นเนี่ยมันเรื่องมันแตกแน่อืม
ใช่ เออแต่แต่วันนั้นน่ะคืนคืนก่อนที่เช้าเนี่ยได้ยินข่าวนะสายตำรวจน้องนักข่าวสายตำรวจแจ้งมาพี่เล็กเขาบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์อ่ะออกไปแล้วเมื่อตั้งแต่วันก่อนนั้นแล้วบอกเอาจริงเหรอเฮ้ยเขาไม่น่าหนีนะเขาคือแล้วเราเราก็ไม่ได้เช็ค
อืม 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 นี่ แต่เชื่อมาว่าฝ่ายความมั่นคงอะรู้ล่วงหน้า
อืม
เพราะมีคนมาบอก บุรดมกร
พี่เพราะว่าอะไรแบบพี่
ว่าเขาจะออกแต่เราไม่เชื่อ
ถ้าไม่มีคนช่วยมันจะออกได้ไงอ่า
เออก็ใช่ไง เออมีคนมาบอกก่อนแต่เราอะไม่เชื่อจะบ้าเหรอ
อืม ใช่เหมือนกันเหมือนกันไม่เชื่อ
มันไปไม่ได้อืม
เออเออนะแต่ว่า
และแล้วก็เกิดขึ้นจริง
เออต้องร้องเพลงและแล้วก็เป็นจริงเพลงอะไรเนี่ยเพลงเนี้ย
ๆ ก็คิดดูสิ น่าเห็นใจคุณบุญทรงอ่ะ
<laughs> เอานี่ไงเออพอพูดงี้นึกถึงนึกถึงคุณสนธิลิ้มทองกุล
อืม อืม
ที่เมื่อวานเขาออกรายการใช่ไหม
เออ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 
แล้วเขาก็บอกว่าอ่าเขาพูดถึงคุณทักษิณว่าที่เขาไม่ได้ต่อต้านคุณทักษิณเนี่ย
อืม อืม อืม
ไม่ใช่เพราะคุณทักษิณเนี่ยโทรมาล็อบบี้อะไรเขาแต่เพราะเขารู้แล้วว่าคุณทักษิณไม่ได้อ่าก็คือว่ายังมียังเป็นคนที่มีความจงรักภักดีอยู่
อืม อืมอืม อืม อืม
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ถึงว่าสมควรแก่เวก็คือเวลาเนี่ย
สมควรแก่เวลา
ใช่แต่ว่า
ช่วงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่แต่ว่าเข้ามาก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมนะเพราะว่าตัวคุณตัวคุณสนธิเองเนี่ย
อืมอืม อืม อืม
ก็ยอมติดคุกอันที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมี
อืม อ่าอ่า
ไม่สบายบ้างอะไรบ้าง
ไม่แต่ว่าหลายคนเนี่ยก็จะมองกันว่าเฮ้ยแบบคุณทักษิณอาจจะอยู่ที่เดียวกับคุณบุญทรงไม่ใช่นะ
เออคนละคนละเขาติดมาระยะเขาอยู่คนละแดน
เพราะว่าเพราะว่าคุณบุญทรงเนี่ย ติดโทษ คือโทษหนักเออ
อ่า
ก็อยู่ไอ้อะไรนะ เออเรือนจำเขาเรียกอะไรเรือนจำอีกด้านเนี่ยที่มีจำนวนจำนวนปีมากกว่า
อ๋อเหรอ
เออ
ไม่รู้ว่าเออ
แต่อยู่คนละคนละเรือนจำคืออะไรเขาบอกอาจจะได้ไปเห็นหน้าเออ
เออเพราะฉะนั้นนะอ่ะก็หนึ่งก็เคลียร์คุณสนธิก็คือเคลียร์แล้วว่าฉันฉันไม่ได้ติดใจอะไรแล้วเคลียร์ส่วนที่พลเอกสนธิอีกสนธิหนึ่งที่เล็กคุยสนพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน
อืม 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 อืมอืม อืม อืม เออโทรศัพท์มาหามะ
ใช่ก็ไม่เล็กโทรโทรไปแล้วแกก็โทรกลับมา
เออเออไม่แต่ว่าคุณทักษิณโทรศัพท์มาหามะ
อ๋อถามถามแล้วแต่แกบอกว่าคุยนานแล้วคุยืคุยนานแบบไม่ใช่ว่ามาคุยช่วงมีข่าวว่าจะกลับแต่เคยคุยนานแล้วนั่นแหละแล้วก็บอกว่าสม
อืม อ ม อืม อืม คือโทรแสดงว่าโทรมาเองจริง
เออไม่
มาหาพลเอกสนธิอ่ะ
เออไม่แกไม่ได้ยอมแกไม่ได้ยอมรับว่าว่าว่าคุยแต่แกบอกว่าแกเคยคุยกับคุณทักษิณเนี่ยนานแล้วนานเป็นปีๆแล้วเออไม่ได้ไม่ได้บอก
เออเออเออ อืม อืม อืมอืม นานเป็นปีๆนี่ก็ไม่นานเท่าไหร่นะ
เออนั่นแหละ
เออ
คือคุยตั้งแต่หนึ่งหลังรัฐประหารแล้วก็มาช่วงทำปองดองแล้วก็มาอีกช่วงหนึ่ง
เออ เออ เออ
ซึ่งนั่นแหละพลเอกสนธิก็บอกว่าอ่ะก็สมควรแก่เวลาที่คุณทักษิณจะได้กลับมากลับบ้านของเขาและก็ได้มาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วก็ยังมั่น
อืม อืม ก็นี่ไง
เออ
คือทุกคนนะบรรดาฝ่ายต่อต้านคุณทักษิณเนี่ยคือจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเออถ้าเกิดว่าคุณทักษิณนะกลับมาแล้วเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทุกคนโอเค
ใช่แต่ถ้า
แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ถ้าคุณทักษิณนะไม่ยอมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะแล้วใช้สิทธิพิเศษนะคอยดูมันจะเกิดเรื่อง
เออ เออใช่แล้วก็เชื่อว่าคุณทักษิณน่ะเข้าแต่ว่ามันจะต้องมีช่องอะไรสักอย่างให้อยู่ไม่นานอ่ะเออแต่ว่าไม่นานมันอย่างน้อยมันก็ต้องสักสักเดือน
อืม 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 สามปี
สักเดือนคืออะไรก็
เฮ้ยมันต้องอยู่แบบสามปี
ใช่คือตามหลักการอ่ะหนึ่งหนึ่งในสามแต่เล็ก
คือมันต้องตามหลักอ่ะเออคือมันต้องสามปีคือตามหลักการ
ไม่แต่เราเชื่อ ใช่แต่เราเชื่อว่าแกต้องมีอะไรอะไรสักอย่างเนี่ยคือจะ
อืม คือถ้าเกิดว่าซิกแซกเนี่ยคือเป็นปัญหาแน่
อืมก็คือต้องมีเรื่องข้อกฎหมายนั่นแหละมาประกาศนะว่าเออด้วยเหตุผลนี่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 มันต้องมีการแถลงนะ
ๆอืม อืม